คุณผู้ชมคะค่ำคืนนี้ก็ถือว่าเราร่วมนับถอยหลังเข้าสู่ศักราชใหม่ไปพร้อมๆกันช่อง 7HD ของเราก็เชิญชวนทุกท่านนะคะร่วมกันสวดมนต์ข้ามปีรับสิริมงคลที่กำลังจะผ่านเข้ามาที่กำลังจะเริ่มต้นนะคะซึ่งทางเราเนี่ยมีการถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 4 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปแต่ว่าตอนนี้ให้คุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศสดๆนะคะผู้สื่อข่าวของเราคุณอิสริยาอภิชาติโยธินรายงานจากวัดสระเกศราชวรมหาวิหารค่ะ
ที่วัดสระเกศบรรยากาศวันสุดท้ายของปี 2568 เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติ ร่วมเดินทางมาทำบุญเพื่อเสริมสิริมงคลก่อนเข้าสู่ปีหน้าอย่างเป็นทางการค่ะ บรรยากาศที่บรมบรรพตหรือภูเขาทองภายในวัดสระเกศราชวรมหาวิหาร เต็มไปด้วยพุทธศาสนิกชนชาวไทยและชาวต่างชาติ เดินทางมาร่วมทำบุญพร้อมนมัสการพระบรมสารีริกธาตุบางคนพากันมาเป็นครอบครัว เพราะศรัทธาในเจดีย์ภูเขาทอง เคยมาขอพรแล้วสมหวัง เชื่อว่าครั้งนี้จะช่วยให้ปีหน้าราบรื่นและเป็นอย่างที่หวัง
ตอนท้องเคยเอาให้ลูกมาขอพรกับที่นี่ค่ะพอน้องได้ครบขวบหนึ่งแล้วก็เลยเอาน้องมาไหว้รู้สึกดีเนาะเพราะว่าเหมือนเคยมาขอพรให้ลูกแข็งแรงตอนที่เราท้องก็เลยอยากกลับมาไหว้
ขณะเดียวกันยังมีกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ 9 มหามงคล กับเส้นทางศักดิ์สิทธิ์ให้พุทธศาสนิกชนร่วมสะสมบุญบารมีจาก 9 สิ่งศักดิ์สิทธิ์เช่น พระพุทธเจ้าน้อย สักการะหลวงพ่อโชคดี และภูเขาทอง โดยพิธีอย่างเป็นทางการจะเริ่มเวลาประมาณ 22 นาฬิกา โดยมีพระพรหมสิทธิ เจ้าอาวาสวัดสระเกศพร้อมด้วยพระสงฆ์ 154 รูปนำสวดเจริญพระพุทธมนต์และมีการลั่นฆ้องมงคลเวลา 23 นาฬิกาเพื่อแสดงนิมิตก่อนเข้าสู่ปีใหม่ หลังจากนั้นผ่านพ้นเวลาเที่ยงคืนเป็นต้นไปจะมีการสวดอิติปิโส 108 จบไปจนเช้า เพื่อเข้าสู่ปีพุทธศักราช 2569 อย่างเป็นทางการ
พิธีอย่างเป็นทางการเนี่ยก็จะเริ่มที่พระอุโบสถแห่งนี้ช่วงประมาณ3 ทุ่มไปจนกระทั่งถึงเที่ยงคืนซึ่งเป็นเวลาที่เราจะ ลั่นฆ้องมงคลนะตอนเที่ยงคืน ที่พระอุโบสถวัดสระเกศแห่งนี้เนี่ยก็จะมีการเจริญพุทธมนต์ คือการสวดอิติปิโส108จบเรื่อยไปจนกระทั่งสว่างหลังจากนั้นตอนเช้าก็จะมีการใส่บาตร
อย่างไรก็ตามทางวัดสระเกศจัดเตรียมพื้นที่รองรับได้มากกว่า 10,000 คน ที่บริเวณพระอุโบสถ พระวิหาร ลานพระโพลังกา และมงคล 9 สถาน ประชาชนสามารถเดินทางมาจับจองพื้นที่ได้ตลอดเวลา
มาเป็นประจำทุกปีค่ะ มาแล้วสบายใจ
มากี่ปีได้แล้วคะประมาณ
ประมาณ 5 ปีได้แล้วค่ะ
ความรู้สึกที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งในการสวดมนต์ข้ามปีมันรู้สึกยังไงคะทำให้เราสบายใจ
รู้สึกดีสบายใจ สวดเสร็จแล้วก็ได้ขึ้นภูเขาทองเช้าวันใหม่
อืม อย่างไรก็ตามทางวัดสระเกศจัดเตรียมพื้นที่รองรับได้มากกว่า 10,000 คน ที่บริเวณพระอุโบสถ พระวิหาร ลานพระโพลังกา และมงคล 9 สถาน ประชาชนสามารถเดินทางมาจับจองพื้นที่นั่งกันได้ตลอดเวลา โดยที่ภูเขาทองแห่งนี้จะเปิดให้เยี่ยมชมตลอดทั้งคืน เพื่อชมแสงแรกของปี 2568 และชมแสงสุดท้ายของปี 2569 อันงดงามค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
นะฮะ ครับเสริมความเป็นสิริมงคลไปด้วยกันนะครับและอีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะเข้าสู่ศักราชใหม่ 2569 แล้วนะครับซึ่งทางกองทัพบกเองก็เชิญชวนรณรงค์ให้คนไทยทั้งประเทศเข้าสู่ปีใหม่ไปด้วยกันด้วยการร่วมกันร้องเพลงชาติไทยครับเพื่อที่จะสดุดีทหารกล้าที่ยอมพลีชีพเพื่อปกป้องอธิปไตยไทยนะครับ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ